การจราจรภายในจังหวัดฉะเชิงเทรานั้นต้องหยุดชะงักและรถติดทั่วเมืองเนื่องจากปัญหาของน้ำทะเลหนุนทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำบางปะกงเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นผิวการจราจรและบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนโดยเฉพาะปัญหาด้านการจราจรภายในตัวเมืองแปดริ้ว ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่ประชาชนนั้นต้องอาศัยเดินทาง ได้เกิดน้ำท่วมเสมอขอบฟุตบาททางเดินเท้า ทั้งนี้ปัญหาของน้ำทะเลหนุนจนทำให้น้ำในแม่น้ำบางปะกงนั้นมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับแต่สำหรับในปีนี้ระดับน้ำในแม่น้ำบางปะกงนั้นมีปริมาณน้ำมากกว่าปีก่อนเพราะต้องรับน้ำจากทางปราจีนบุรีที่มีการท่วมก่อนหน้านี้บวกกับน้ำทะเลหนุนทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำบางปะกงยิ่งเพิ่มปริมาณที่สูงขึ้นจนเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนและเส้นทางการจราจรภายในตัวเมืองแปดริ้ว ส่งผลให้บ้านเรือนและถนนหลายสายนั้นจมอยู่ใต้ผิวน้ำนานกว่า สาม ชั่วโมง ล่าสุดนะครับสถานการณ์ได้คลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว